เต้าหู้โมคิโอ้โห ผมก็สั่งมา3แบบนะครับทุกคนลองดูกันว่าอันไหนอร่อยที่สุด ดึงดังโคตร หั่นประมาณนี้นะครับทุกคน เล็กๆเล็กๆอันนี้ original แล้วก็เห็ดหอมแล้วก็งาดำ
ต้องหั่นแบบนี้นะคะ วางห่างๆกัน 3ก้อนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
190 องศาสัก30 นาทีละกันน้ำจิ้มก็ทำง่ายนะครับทุกคน
มีใส่น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม แล้วก็พริกป่นแล้วก็ถั่ว
เหมือนลูกชิ้นเลยอะ ว้าดูดิ ฟูไหม มันติดติดกันแล้วนะครับทุกคน
อยู่แล้ว
ว้าว อร่อยมากยังไม่จิ้มอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าแบบรสชาติมีเข้มๆหน่อยนิดนึง ทุกคนดู โอ้โห แต่ original อะกลมกล่อมมากเลยนะครับทุกคนรสชาติอะ ยังไงมันกลมกล่อมมาก น้ำจิ้มอร่อยมากรสชาติเต้าหู้นั่นแหละแต่ว่าแบบเหมือนแบบกลมกล่อมแบบเค็มๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เห็ดหอมนะครับทุกคน
เต้าหู้ผสมเห็ดหอม
โอ้โหอันนี้เห็ดหอม ได้กินแบบเห็ดหอมนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะดูดิ ว้าวแต่กินกันอย่างนี้อร่อยมากเลยนะครับทุกคน น้ำจิ้มปังมากแล้วก็อันนี้งาดำนะครับทุกคนเหมือนลูกชิ้นเลยอะจริงๆอันนี้หายร้อนแล้ว
อันนี้หายร้อนแล้วเหรอ
ว้าวอันนี้กลมกล่อมที่สุด จริงๆอันนี้กลมกล่อมที่สุดหอมงาดำแบบชัดๆเลยนะครับทุกคน อันนี้อร่อย โอ้ยดูดิ
คุ้มไหมกับการรอคอย
คุ้ม จริงๆต้นกินแบบเต้าหู้เปาๆใช่ไหมครับสดๆแบบเหมือนแบบนึบนับอะไรแบบดึงดังอะไรเงี้ยแต่ว่าออกมาอย่างเงี้ยแบบเหมือนกรอบๆแล้วข้างในก็ยังนึบนับอยู่นะ แบบนุ่มนิ่มอยู่นะ โอ้ยแต่ว่าแบบอร่อยอ่ะ กินแบบร้อนๆอย่างนี้แบบอร่อยมากทุกคน วันนี้ผมก็ไม่ทอดใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าอารมณ์เหมือนแบบเต้าหู้ทอดนิดหน่อย อร่อย